โอ้โหใช้ความสมจริงเข้าช่วยฮะเกมนี้เอ้ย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  เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นช่วยดากองทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่เกม BeamNG.drive EP ที่ 83 ครับผม EP นี้ครับต่อจากเดิมเลยฮะเล่นการขับแบบวิบากนะฮะ เอาละฮะการแบบว่าเล่นแบบ stunt นะครับจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะใครอยากรับชมแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ก่อนนะฮะใครกด Subscribe ให้นะฮะกดแชร์ให้ขอบพระคุณมากเลยนะฮะผมอ่ะลองดูกันก่อนนะขอรถโอ้โหมันออกแนว Fortuner ฮะ เดี๋ยว โอ้โหแล้ว4 checkpoint แล้วดู เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะทำไมเครื่องยนต์มันดังอย่างงี้ฮะ มันไม่ค่อยเสถียรเลยอะ ดูดิ เนี่ยเครื่องยนต์ปุ๊บมันแลบปุ๊บมันตัดแล้วปุ๊บมันตัด โอ้โห โอ้โห แล้วชาตินี้ผมจะขับขึ้นได้ไหมเนี่ย สภาพ อ่ะใส่น้อยด้วยอ่ะ ท่านผู้ชมดูฮะเครื่องมันเหมือนแบบเครื่องขับทางตรงมากกว่าแบบซิ่งๆอะไรเงี้ยมันดูหรวมมากอะ ดูดิ มันไม่เหมาะกับการขึ้นทางตรงเลยแม้แต่น้อยนะไอ้ขึ้นเขาเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนะฮะ โหเครื่องยนต์อ่อนแอมากนะผู้ชม ไม่ไหวฮะอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะเอาเครื่องนี้มาให้โอ้โหดูทางสงสัยต้องเปลี่ยนคันนะ โอ้ลุยๆต้องคันนี้เลยฮะเอาละเดี๋ยวได้สนุกกันแน่ฮะ นี่ เปลี่ยนรถเลยฮะ เครื่องยนต์มันต้องอย่างงี้ไม่ใช่ฟีดฟีดฟีดเป็นอะไรก่อน อ้าว <laughs> หนักไปหรือเปล่า ไม่ไหวครับขับเคลื่อนสองล้อไม่ได้นะ ไม่ไหวครับ โอ้ ต้องขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับนี่มันต้องรถประเภทนี้ดินะลุยเขา เอาคันไหนดีฮะเอามาซิ่งๆเท่นี่สีเขียวสวยมากเลยสีฟ้าไอ้สีเขียว เขียวทะเลนะนี่ฮะท่านผู้ชมฮะมันต้องคันนี้ฮะ นี่โอ้ฟังเสียงเครื่องยนต์ซะก่อน โอ้โหโอ้โหนี่เครื่องมันต้องจัดเต็มอย่างนี้นะท่านผู้ชมฮะเล่นแบบขึ้นเขา นี่ โอ้โหเครื่องยนต์มันต้องถึงใจอย่างนี้ฮะ นี่มันถึงจะไปสลวยสะดวยไปสบายสบายอะ เนี่ยแหละรถขึ้นเขาของจริงอะ เครื่องยนต์มันต้องได้อย่างนี้ไม่ใช่เอาฟืดฟืดอะไรมาก่อนสภาพ โอ้โหนู่นสบายอะขึ้นแค่นี้ จิ๊บจิ๊บโอ้โห รถคันนี้จบเลยฮะแม่ดีนะผมมีลงไอ้รถขึ้นเขาไว้เป็นมอดโดยเฉพาะไม่งั้นเลยลำบากเลยฮะ โอ้โห โอ้โหดูดิฮะ แม่ไม่ว่าจะเนินเดี๋ยวลอดต้นไม้ นั่นไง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  ดูดิไม่ไหลด้วยฮะแม่ คันเดียวจบครับ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปฮะ เฮ้ยมันแรงอะเนี่ย โหด่านต่อไปนี่ถือว่าง่ายนะเจอคันนี้เข้าไป สุดจัดอ่ะด่านที่7ฮะอันนี้ โหอะไรเนี่ยต้องกระโดดด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ต้องกระโดดโอเคเป็นกระบะสีขาว <coughs> โอ้โหโอ้โห ไปฮะ ซิ่งขึ้นไปเลยลูกพ่อ โอ้โห เอาละฮะ ไม่ยากเท่าไหร่ ทรงไม่ค่อยดีละ เครื่องจะร้อนไหมเนี่ยเดี๋ยว ไม่ได้ฮะอย่าไปฝืนนะถ้าเห็นทรงไม่สวยเราต้องรีบถอยก่อนนะ โอเคตั้งหลักก่อนนะถ้าฝืนปุ๊บมันจะมั่วนะมันจะแบบเบี่ยงตามน้ำหนักไปเลยฮะ นี่ ตั้งหลักอย่างนี้ นะอย่าไปฝืน โอ้โหใช้ความสมจริงเข้าช่วยฮะเกมเอ้ยไอ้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 เวรไอ้ สมจริงจัด คุมไม่ได้จริงโอ้ยล้อหลุด โอ้เกือบไปได้สวยแล้วเชียวอะ ไปอะตรงนี้ไม่ยาก โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ฮะจิบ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  เอาละ ต้องหลักตรงนี้ฮะ เมื่อกี้เราโดนบทเรียนไปแล้ว ไม่ได้ถ้าเอียงเงี้ยรู้สึกว่าตรงไม่ค่อยสวยละ <laughs> มึงยังกลับมาได้อีกเนาะสภาพ <laughs> คิดว่าจะคว่ำมาแล้วเมื่อกี้ก็จกแตกมาแล้วเนี่ย โอเค ว่าจะคุยกับคนดูฮะเดี๋ยวผมรีบลงเลยดีกว่า อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค ขอใหม่ฮะขอใหม่ขึ้นไม่สวยฮะมันขับยากนะมันไม่ได้ขับง่ายๆนะผู้ชม BeamNG ได้ไม่ใช่ GTA นะฮะการขับในคนละรูปแบบกันเลยฮะการคุมน้ำหนักก็คนละเรื่องเลยอะ อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว มันต้องอย่างนั้น โอ้โห6 checkpoint เหรอด่านนี้ checkpoint เยอะมากฮะท้าทายสุดๆถ้าพังคือเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะดูทาง เอาเว้ย มันแน่แม่ย้อยฮะงานนี้ โอ้เอาละแล้วค่อยใหญ่เครื่องเหลืองโอ้โหหินอย่างนี้ละ หินอย่างนี้อันตรายนะรถสามารถคว่ำได้เลย โอเคฮะโอ้โห ว่าจะไม่รอดรอดนะสบายสบาย โอเค โอ้ทางวิบากแม่วิบากจริงฮะ อีก3 checkpoint ฮะ โอ้โหแล้วหินทั้งนั้นตรงนี้ยางจะแตกไหมเนี่ย เสียวอย่างเดียวเสียวยางแตกฮะโอเค แค่สองทางฮะ โอ้โหหินอย่างเยอะ เอาเว้ย โอ้โห ค่อยๆไปนะลูกนะ ไม่เสียวแล้วนั่นไงกลัวอย่างเดียวยางแตกยางแตกคือจบเลยนะ โอ้โหก็ต้องกระแทกค่อยๆนะกระแทกแรงยางไปนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคโอเคนึกถึงความเป็นจริงเข้าไว้ฮะว่าคุณจะขับรถลุยเขายังไง โอ้ โหโอ้โห ไม่ยาง ไม่ สุดท้ายแล้ว checkpoint สุดท้าย ไม่นะ ซาร่าแกอย่าทำฉันอย่างนี้ไป ไป นึกว่าจะจบไม่สวยซะแล้วอะ ลุ้นแทบใจจะขาด checkpoint ไกลมากอะไอ้ด่านที่7มาฮะเจอกระดานนี้กันบ้าง ต้องคืน ไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปฮะ วิบากงี้สบาย นั่นแหละเอ้ย ไปฮะ ประเด็นคือมันตอนคืนนี่แหละที่ผมไม่ชอบเลยนะเพราะว่าแล้วดูทาง คือผมจะไม่สามารถคำนวณอะไรล่วงหน้าได้เลยว่าจะไปซ้ายหรือขวาเพราะมันมองทางไม่เห็นนะ โอ้โหอ๋อเห็นอะไรละ ดูทาง อะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวซ้ายไปพอดีไม่รู้จะเบี่ยงชนต้นไม้เปล่านะ มันมองยากมากเลยนะ โอเค โอ้โห โอ้โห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 5 checkpoint ครับ เพิ่งโดนไป2ซิ่งไปเลยฮะจังหวะนี้ โอเคเข้าสวยๆเลย ครับไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยฟิว โอเค สบายฮะ โอ้โห ทาง ที่ทางขึ้นเหรอเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ โอ้โหแคบมากต้องตะแคงขี่ขึ้นอ่ะ นี่ถ้าเลี้ยวผิดคือพลิกคว่ำเลยนะ checkpoint ที่สี่อะสบาย โอ้โห ทางนี้โอเค โอ้โห โอ้โห ไปไงวะเนี่ย โอ้ย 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 นี่ก่อน ชิบหายละ โอ้โอ้โอ้ตกตกตกพังไหมเนี่ย โอ้ เอ้ยก็คือจะให้กูล้ม ไอ้เวน นรกมาก แต่เขาว่านรกมากได้เลย ไม่รู้จะขึ้นยังไงต่อเลยงานนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ รอดแล้วเว้ย โอ้โห ไปฮะ โอ้ อันสุดท้าย มันยากเหลือเกิน ตายฮะตายตาย โอ้โห วันนี้เขามีอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม เป็นการขึ้นเขาที่โคตรเหนื่อย โอ้ ก็จะผ่าน โคตรเก่งเลยฮะแล้วคือประเด็นมันเป็นตอนคืนด้วยนะ